สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับพบกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีสาระด้านงานช่างนะครับ เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ คือเก่านะครับ ครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ดอกสว่านแบบคาร์ไบด์นะครับ ที่ใช้เจาะได้ทั้งปูนนะครับ ทั้งปูน ทั้งเหล็ก ทั้งกระเบื้องนะครับ และก็เจาะไม้ก็ได้นำกันนะครับ เป็นดอกสว่านแบบคาร์ไบด์นะครับ หัวซิกแซกนะครับ รุ่นหัวซิกแซกนะครับ ผมจะเอามาทดสอบเจาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับ เพราะผมได้สั่งซื้อมานะครับ จากทางแอปออนไลน์นะครับ ทางช้อปปี้ ลาซาด้านะครับ ผมก็ซื้อมานำกันห้าดอกนะครับ ห้าดอก ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าหัวซิกแซกนะครับ ดอกสว่านแบบซิกแซกนะครับ ดอกคาร์ไบด์นะครับ ประโยชน์ก็คือเจาะได้หลากหลายวัสดุนะครับ บ่ว่าจะเป็นคอนกรีตนะครับ อิฐบล็อกนะครับ หรือจะเป็นกระเบื้อง เหล็กนะครับ หรือจะเป็นไม้ หรือจะเป็นพลาสติกนะครับ ท่อ PVC ก็ได้นะครับ นะครับ ผมจะมา มื้อนี้ก็จะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับ เหล็กที่ผมจะนำมาเจาะนะครับ นี่คือเหล็กจะนำมาเจาะนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับมื้อนี้ แล้วก็ PVC นะครับ ว่าจะเจาะได้ดีส่ำใดนะครับ สมกับคำโฆษณาบ่นะครับ ผมก็ทดลองซื้อมาใส่ลองเบิ่งนะครับ ครั้งแรกนะครับ ถ้าออกมาดีนะครับ เจาะได้ตามที่เขาโฆษณานะครับ ผมก็จะซื้อมาใส่อีกเรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับสว่านที่ผมจะนำมาใส่เจาะมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นสว่านตัวรุ่นกลางๆนะครับ รุ่นกลางๆ จะบ่มีระบบกระแทกนะครับ สว่านตัวนี้บ่มีระบบกระแทกนะครับ จะเป็นแค่สว่านเจาะเหล็กเจาะไม้ธรรมดานะครับ อันดับแรกผมก็จะเจาะเหล็กลองเบิ่งนะครับ ทดสอบกับเหล็กเบิ่งก่อนนะครับ ครับ ทะลุแล้วนะครับนี่ ถือว่าเจาะง่ายนะครับ ทะลุเร็วนะครับ เข้าเร็วนะครับ ทะลุเลยนะครับ เป็นเหล็กกล่องขนาด 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ความหนานะครับ 1.2 มิลนะครับ ก็เจาะง่ายนะครับ ถือว่าเจาะเหล็กก็ได้แล้วนะครับ ได้ผลนะครับ เจาะเหล็กถือว่าเจาะทะลุเร็วอยู่นะครับ ต่อไปผมจะเจาะไม้นะครับ ก็ใส่ดอกสว่านดอกเก่านะครับ เจาะไม้เบิ่งนะครับ ทดสอบกับไม้เบิ่งนะครับ ไม้ก็มีความหนาอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ 2 เซนครึ่ง หรือ 1 นิ้วนะครับ ความหนานะครับ ถือว่าเจาะได้เข้าเร็วนะครับ ทะลุเร็วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม้ก็ใช้ได้ เหล็กก็ใช้ได้นะครับ นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ที่ผมจะนำมาเจาะก็คือ PVC นะครับ เป็นท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC นี่ทะลุเร็วนะครับ บ่ต้องกดเลยนะครับ แค่กดสวิตช์มันก็ทะลุแล้วนะครับ เพราะว่า PVC บาง จะบางจะหนาก็คงจะทะลุเร็วนะครับ PVC จะมีความแข็งนะครับ ก็ถือว่าเจาะได้นะครับ PVC นะครับ ต่อไปกระเบื้องนะครับ กระเบื้องเซรามิกนะครับ ผมจะนำมาเจาะ ปกติแล้วจะเจาะไปนี่จะบ่เข้านะครับ จะบ่เข้านะครับ ถ้าเป็นดอกสว่านแบบเก่านะครับ แบบกระแทกเจาะปูน จะทำให้กระเบื้องแตกเลยนะครับ แต่นะครับ ดอกสว่านแบบคาร์ไบด์หัวซิกแซกนี่ครับ ดอกซิกแซกนี่ เจาะทะลุนะครับนี่ เจาะทะลุ เจาะทะลุเลยนะครับ เจาะทะลุนะครับ เจาะขอบๆก็บ่แตกนะครับ ผมจะเจาะลองเบิ่งอีกรูหนึ่งนะครับ เจาะใกล้ๆกันนะครับ ว่ากระเบื้องผมจะแตกบ่นะครับ สำหรับสว่านที่ผมใช้ก็เป็นสว่านที่บ่มีระบบกระแทกนะครับ มีแต่แค่ระบบเจาะเหล็กแล้วก็เจาะไม้ธรรมดานะครับ จะบ่มีระบบกระแทกนะครับ บ่แม่นสว่านโรตารี่นะครับ เป็นสว่านรุ่นกลางๆธรรมดานะครับ นะครับ ผมเจาะอีกรูหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ มาเบิ่งผลงานออกมาว่าจะถือว่าเจาะได้นะครับ กระเบื้องบ่แตกนะครับ เจาะใกล้ๆกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ชิ้นต่อมาผมจะเจาะคอนกรีตหรืออิฐบล็อกนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เจาะอิฐบล็อกนะครับ โดยการใช้สว่านดอกเก่านะครับ ทะลุไปแล้วนะครับ เบิ่งการเจาะนะครับ ว่าจะทะลุได้งามได้สวยงามบ่นะครับ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ เจาะเหล็ก เจาะไม้นะครับ หรือเจาะท่อ PVC เจาะกระเบื้องเซรามิก เจาะคอนกรีตหรืออิฐบล็อกก็เจาะได้นะครับ มาทดสอบกับเหล็กอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากที่เจาะหลายๆวัสดุมาแล้ว ว่าจะยังจะมีความคม เจาะเหล็กได้คือเก่าบ่นะครับ ทะลุบ่นะครับ ทะลุแล้วนะครับ ทะลุง่ายนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ น่าใช้นะครับ เป็นสว่านแบบ ดอกสว่านแบบซิกแซกนะครับ คาร์ไบด์นะครับ ดอกสว่านคาร์ไบด์แบบซิกแซกนะครับ เจาะง่ายทะลุนะครับ ทะลุง่ายนะครับ เจาะได้หลากหลายวัสดุนะครับ บ่ว่าจะเป็นอิฐ เป็นคอนกรีต ปูนนะครับ หรือว่ากระเบื้องเซรามิก หรือว่าจะเป็นไม้นะครับ พลาสติก เจาะได้แทบจะครบทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ดอกที่นำมาก็จะมีเป็นเหลี่ยม เพื่อจะล็อกกับสว่านนะครับ ได้ล็อกได้ดีนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับ ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราจะเลือกซื้อหานะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็คงจะหาซื้อมาใช้อีกนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ 100 กว่าบาทนะครับ ห้าดอกนี่ 100 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่กว่านี้ก็จะแพงขึ้นอีกตามความใหญ่ของดอกสว่านนะครับ นะครับ ชิ้นงานที่ผมเจาะแต่ละชิ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ เจาะได้ดีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ